ครอบครัวที่มีพ่อ มีแม่ มีพี่น้อง ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติของหลายบ้าน แต่ทว่าสำหรับเด็กบางคน นั่นกลับเป็นความปรารถนาที่ไกลเกินเอื้อม
มีเด็กบางคนที่ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางพ่อแม่ที่แยกทางกัน เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน
และที่แย่กว่านั้น บ่อยครั้งความขัดแย้งเหล่านั้นนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยากจะแก้ไข ทิ้งความเจ็บปวดไว้ให้ลูก ผู้เปรียบเสมือนพยานรักของพ่อแม่
และเหตุการณ์ที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ เป็นตัวอย่างของเรื่องราวที่น่าเศร้านั้น
มาร่วมรับชมวิดีโอให้จบ และสัมผัสเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันนะครับ
ในปี สองพันสิบหก ณ เมืองเพิร์ธ เมืองหลวงของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย
สภาพอากาศที่เพิร์ธนั้นอบอุ่น บวกกับทิวทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์ริมแม่น้ำสวอนทำให้เพิร์ธเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ
ในวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันสิบหก ณ เมืองแห่งนี้เอง ได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจขึ้น
วันนั้นเป็นวันที่แสนธรรมดา ท้องฟ้าแจ่มใส
ชาวเมืองชื่ออเล็กซ์ แซมเบล และเพื่อนๆ ไปตกปลาที่แม่น้ำสวอน
พวกเขาไปถึงแม่น้ำสวอนตอนเจ็ดโมงสามสิบนาที และบังเอิญเห็นกระเป๋าเดินทางสีฟ้าใบหนึ่งลอยอยู่ในน้ำ
สิ่งนี้ดูผิดปกติมาก เพราะในความทรงจำของอเล็กซ์ แม่น้ำสวอนมักจะสะอาดอยู่เสมอ อเล็กซ์จึงตัดสินใจลากกระเป๋าเดินทางใบนั้นขึ้นมา เขารู้สึกว่ากระเป๋าใบนี้ค่อนข้างหนัก และสงสัยเป็นอย่างมากว่าข้างในมีอะไร
แต่ทว่าข้างในนั้นกลับมีสิ่งที่น่ากลัวมาก นั่นคือส่วนหนึ่งของร่างมนุษย์
อเล็กซ์ตกใจกลัวและรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที
ตำรวจออสเตรเลียเรียกมายังที่เกิดเหตุ และยืนยันว่าในกระเป๋าเดินทางคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง จากการตรวจสอบ พวกเขาพบเบาะแสบางอย่าง
ข้อแรก สาเหตุของการเสียชีวิต เกิดจากการถูกกระแทกอย่างแรงที่ศีรษะด้วยของแข็ง
เวลาที่เกิดเหตุคาดเป็นว่าช่วง สองถึงสาม วันก่อนหน้านั้น
เนื่องจากศีรษะและใบหน้าเสียหายหนัก จึงไม่สามารถเห็นเค้าโครงเดิม และไม่สามารถระบุตัวตนได้
ผู้เสียชีวิตถูกระบุว่าเป็นชาวเอเชีย ส่วนสูง หนึ่งเมตรห้าสิบแปดเซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเก้า กิโลกรัม อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี
สภาพร่างของผู้เสียชีวิต สวมเสื้อผ้าไม่ครบ สวมเสื้อยืดสีดำลายดิสนีย์แลนด์โตเกียว
สวมเสื้อกั๊กสีน้ำเงิน แต่ท่อนล่างไม่ได้สวมใส่สิ่งใด
นอกจากร่างผู้เสียชีวิตแล้ว ในกระเป๋าเดินทางสีฟ้ายังมีก้อนอิฐเล็กๆ อีกหลายก้อน
เป็นไปได้ว่าผู้ก่อเหตุใช้อิฐเหล่านี้เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้กระเป๋า
ทำให้มันจมลงสู่ก้นแม่น้ำได้ง่ายขึ้น
ตำรวจเก็บลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ ของผู้เสียชีวิต ไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลระดับชาติ แต่ก็ไม่พบผลลัพธ์
ดังนั้นตำรวจออสเตรเลียจึงต้องขอความร่วมมือจากองค์กรตำรวจสากล หรืออินเตอร์โปล ในระหว่างรอการตอบกลับ ทางตำรวจออสเตรเลียก็พยายามจำลองใบหน้าของผู้เสียชีวิตเพื่อสืบสวน แม้ว่าใบหน้าของผู้หญิงคนนี้จะเสียหาย แต่เขายังพอสังเกตได้ว่าเธอมีรอยสักที่พิเศษ
หลังจากนั้นตำรวจได้เผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ โดยหวังว่าจะพบผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อมาให้เบาะแสเพิ่มเติม
หัวหน้าสารวัตรที่รับผิดชอบคดีกล่าวว่า ผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นคนที่มีสุขภาพดี ไม่ใช่คนที่ประสบความลำบากในชีวิต
แน่นอนว่าผู้เสียชีวิตต้องมีเพื่อน มีญาติ และมีครอบครัว ดังนั้นขอให้ทุกคนช่วยสังเกต และหากพบว่ามีคนรู้จักหายตัวไป โปรดติดต่อตำรวจทันที แม้ว่าคดีจะถูกเผยแพร่ออกไปในวงกว้าง และตำรวจได้รับสายโทรศัพท์กว่า สองร้อยห้าสิบ สายที่อ้างว่ามีข้อมูล แต่ส่วนใหญ่กลับเป็นข้อมูลขยะ ตำรวจยังได้ส่งนักประดาน้ำลงไปที่ก้นแม่น้ำสวอน เพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม แต่ทว่าพื้นที่นี้กว้างใหญ่มาก การค้นหาจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จนกระทั่งในเวลาต่อมา พวกเขาถึงพบจักรยานคันหนึ่งใต้น้ำ บนจักรยานมีเขียงขนาดใหญ่ผูกติดอยู่
ดูเหมือนว่าผู้ก่อเหตุจะใช้รถคันนี้ในการขนย้ายกระเป๋าเดินทางที่บรรจุสิ่งของ
นอกจากนี้ตำรวจยังพบแว่นสายตาคู่หนึ่งใต้น้ำ แต่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่
ตำรวจยังได้ทดลองใช้เทคโนโลยี สาม ดี เพื่อสร้างภาพใบหน้าบางส่วนของผู้เสียชีวิตขึ้นมาใหม่ อย่างไรก็ตาม คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าใด ๆ จนกระทั่งสองเดือนต่อมา
เดือนกันยายนปี สองพันสิบหก ว่านอี้ถิง นักศึกษาวัย ยี่สิบห้า ปี จากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์น ได้มาที่สถานีตำรวจเพิร์ธเพื่อแจ้งว่าแม่ของเธอหายตัวไป
วานอีถิงบอกว่า ครั้งสุดท้ายที่เธอเจอแม่คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน
ตั้งแต่เธอไปเรียนที่เมลเบิร์น เธอก็ติดต่อกับแม่ผ่านข้อความเท่านั้น
จนกระทั่งเรียนจบและกลับมาบ้าน เธอถึงพบว่าแม่หายตัวไป โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ เพื่อนบ้านรอบๆ ต่างก็บอกว่าไม่เห็นแม่ของเธอเลย
ตำรวจเมืองเพิร์ธไปที่บ้านของว่านอี้ถิง ซึ่งตั้งอยู่ในย่านคนรวยของเมืองมอสแมนปาร์ค
ตำรวจตรวจสอบภายในบ้านและไม่พบร่องรอยผิดปกติใด ๆ บ้านถูกทำความสะอาดเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ
เพื่อยืนยันผล ตำรวจจึงเก็บประวัติการรักษา และตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของแม่ของว่านอี้ถิง
หลังจากเปรียบเทียบแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็ระบุได้ว่า ร่างในกระเป๋าเดินทางที่จมน้ำมาสองเดือน คือแม่ของว่านอี้ถิง ชื่อเฉินเพ่ยเหวิน อายุ ห้าสิบแปด ปี
อันดับแรก ตำรวจเริ่มวิเคราะห์ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเฉินเพ่ยเหวิน
จากการสืบสวนและสัมภาษณ์หลายคน ตำรวจยืนยันว่าเฉินเพ่ยเหวินร่ำรวยมาก เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งในออสเตรเลีย
นอกจากนี้ เธอยังเป็นสมาชิกคณะกรรมการบริหารของบริษัทแห่งหนึ่ง
เธอเป็นคนเชื้อสายจีน ก่อนหน้านี้ทำธุรกิจอยู่ที่สิงคโปร์
ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เธอย้ายมาที่เมืองเพิร์ธและกลายเป็นพลเมืองออสเตรเลีย
เธอมีความสามารถพูดได้หลายภาษา และยังเป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์
เพื่อนบ้านเล่าว่า เฉินเพ่ยเหวินเป็นคนเก็บตัว พูดน้อย
ความสัมพันธ์ของเฉินเพ่ยเหวินไม่กว้างขวาง และไม่ค่อยสุงสิงกับญาติพี่น้องในครอบครัว
ดังนั้นตำรวจจึงพบผู้ต้องสงสัยสองคนอย่างรวดเร็ว
ผู้ต้องสงสัยคนแรก คืออดีตสามีว่านอันผิง อายุ หกสิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่ที่สิงคโปร์
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก
เหตุผลหนึ่งที่เธอย้ายมาออสเตรเลีย ก็เพื่อไม่ให้ลูกสาวได้พบกับว่านอันผิง
ตำรวจได้ทำการตรวจสอบเกี่ยวกับว่านอันผิง และพบว่าในวันที่ สามสิบ มิถุนายน เขาบินจากสิงคโปร์มายังออสเตรเลีย
ช่วงเวลาที่เฉินเพ่ยเหวินประสบเหตุ ก็เป็นช่วงประมาณวันที่ สามสิบ มิถุนายนเช่นกัน
ดังนั้น ว่านอันผิงจึงมีความเป็นไปได้อย่างมากที่จะเป็นผู้ก่อเหตุ จุดที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ สถานะทางการเงินของอันผิงไม่ค่อยดี
ได้ยินมาว่าเขาประสบปัญหาทางธุรกิจ และมีหนี้สินจำนวนมาก
ในขณะที่เฉินเพ่ยเหวินร่ำรวย สิ่งนี้อาจเป็นแรงจูงใจให้ว่านอันผิงลงมือทำเรื่องนี้
ผู้ต้องสงสัยคนที่สองคือลูกสาวของผู้เสียชีวิต ว่านอี้ถิง
แม้จะเป็นลูกสาว แถมยังเป็นคนแจ้งตำรวจ แต่ก็มีบางจุดที่ทำให้ตำรวจสงสัย
ข้อแรกกว่าเธอจะแจ้งความก็ผ่านไปสองเดือนหลังจากแม่หายตัวไป ซึ่งผิดปกติอย่างชัดเจน
ต่อมาในช่วงเวลาสองเดือนนั้น ว่านอีถิงก็ได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย
ในวันรับปริญญาเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม ต่างจากนักศึกษาคนอื่นที่เชิญทั้งครอบครัวมาร่วมงาน ตำรวจกลับพบเพียงภาพถ่ายคู่กับพ่อของเธอ ว่านอันผิง
ทำไมพ่อที่อยู่ไกลถึงสิงคโปร์ถึงได้รับเชิญ แต่แม่ที่อยู่ที่ออสเตรเลียกลับไม่ได้รับเชิญ
ว่านอี้ถิงบอกว่าเธอเชิญทั้งพ่อและแม่
พ่อกับแม่บินมาจากออสเตรเลียในวันที่ สามสิบ มิถุนายน มาถึงบ้านของพวกเขาที่เมืองเพิร์ธ
ทว่าพ่อแม่ของเธอทะเลาะกัน แม่ไม่อยากให้พ่อกับเธอมีปฏิสัมพันธ์กันมากนัก จึงยืนกรานไม่ให้พ่อเข้าร่วมงาน
พ่อของเธอไม่ยอมแน่นอนทำให้แม่โกรธมาก จึงเก็บกระเป๋าและออกจากบ้านไป
ขึ้นรถสีขาวที่มีคนขับเป็นชาวเอเชีย
จากนั้นแม่ก็ส่งข้อความหาเธอ บอกว่าจะไม่มาร่วมงานรับปริญญา
แต่จะเตรียมตัวไปรักษาสุขภาพที่สวิตเซอร์แลนด์แทน แล้วค่อยวางแผนไปเที่ยวไกลๆกับเพื่อน
ว่านอี้ถิงเน้นย้ำว่าวันที่ สามสิบ มิถุนายน เป็นครั้งสุดท้ายที่เธอเจอแม่ วันรุ่งขึ้น เธอกลับไปที่มหาวิทยาลัยในเมลเบิร์น
หลังจากนั้นเธอก็ยังติดต่อกับแม่ แต่ผ่านทางข้อความโทรศัพท์เท่านั้น ไม่ได้เจอหน้ากัน
เมื่อตำรวจถามว่า นั้นอันผิงคำให้การของเขาและลูกสาวค่อนข้างคล้ายกัน
หลังจากร่วมงานรับปริญญาของลูก เขาก็กลับสิงคโปร์โดยไม่รู้เลยว่า เฉินเป่ยเหวินหายตัวไป และเกิดเรื่องร้ายขึ้น
ฟังดูเหมือนสมเหตุสมผล แต่ความจริงกลับเต็มไปด้วยช่องโหว่
ตำรวจรวบรวมข้อมูลจากกล้องวงจรปิดใกล้บ้านเฉินเป่ยเหวิน และพบว่าในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ไม่มีรถสีขาวเลย
ยิ่งไปกว่านั้น ในบันทึกการเข้าออกประเทศ ไม่มีข้อมูลใดระบุว่าเฉินเป่ยเหวินเดินทางออกนอกประเทศในวันที่ สามสิบ มิถุนายน
ดูเหมือนว่าสองพ่อลูกจะเตรียมคำให้การกันมาก่อน เพื่อสร้างเรื่องราวขึ้นมา
ตำรวจสงสัยว่าพวกเขาร่วมมือกันวางแผนทำร้ายเฉินเป่ยเหวิน
อัยการจึงตั้งข้อหาสองพ่อลูกอย่างเป็นทางการ
เมื่อเผชิญกับข้อกล่าวหา ทั้งสองคนกลับเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ว่านอี้ถิงพูดก่อนว่า วันที่ สามสิบ มิถุนายน พ่อเดินทางจากสิงคโปร์มาเพิร์ธ
ครั้งนี้เขามาเพื่อคุยเรื่องงานรับปริญญาของฉันเป็นหลัก
ตอนนั้นฉันอยู่ชั้นล่าง ส่วนพ่อกับแม่คุยกันอยู่ชั้นบน
ไม่นานพวกเขาก็ทะเลาะกันเรื่องบ้านและเรื่องเงินทอง แม่ของฉันโกรธและตะโกนเสียงดัง ฉันยืนอยู่ตรงบันไดและได้ยินเสียงโลหะกระแทกกันชัดเจน
ฉันยังตะโกนถามไปว่า แม่คะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
แต่พ่อไม่ให้ฉันขึ้นไป สักพักใหญ่พ่อถึงเดินลงมาข้างล่าง
เขาเล่าให้ฉันฟังอย่างมีสติเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าเขาทะเลาะกับแม่และถูกแม่ลงไม้ลงมือก่อน
เขาจึงหยิบกล่องใส่กระดาษบนโต๊ะ แล้วเหวี่ยงไปทางศีรษะของแม่
โชคร้ายที่แม่ล้มลงและหมดสติไป
และนั่นเป็นเพียงอุบัติเหตุ
ฉันจินตนาการไม่ออกเลย ว่าจะต้องเสียทั้งพ่อและแม่ไป หากพ่อต้องติดคุก ดังนั้นฉันจึงไม่แจ้งตำรวจ และเลือกที่จะเก็บความลับให้พ่อ
หลังจากนั้นก็จัดการทำความสะอาดร่องรอยและหลักฐานที่เกี่ยวข้องในบ้านอย่างระมัดระวัง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ฉันยังแต่งเรื่องว่าแม่กำลังไปเที่ยว
ในช่วงสองเดือนที่แม่หายไป ฉันส่งข้อความหาแม่หลายครั้ง ทำเหมือนว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่
งานรับปริญญา มีแค่พ่อที่มาร่วม และถ่ายรูปด้วยกัน
เพื่อช่วยพ่อฝ่าฟันปัญหาการเงินหลังจากแม่จากไป ฉันโอนเงินให้สองครั้ง รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ
ตำรวจถามว่า แล้วร่างของเฉินไปเหวินถูกนำไปที่แม่น้ำสวอนเมื่อไหร่
ว่านอี้ถิงบอกว่า เธอไม่รู้
ตัวเธอเองหลังจากแม่เสียก็กลัวมาก พ่อบอกเธอว่าทุกอย่างจัดการเรียบร้อยแล้ว
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อจัดการอย่างไร
เมื่อได้ยินคำให้การของลูก ว่านอันผิงตกใจและหวาดกลัวมาก
หากศาลเชื่อคำให้การของว่านอี้ถิง เขาต้องตกที่นั่งลำบากแน่นอน
ดังนั้นคำให้การของเขาจึงแตกต่างจากว่านอี้ถิง
ลูกสาวของผมโกหก
ความจริงคือวันที่ สามสิบ มิถุนายน ผมได้รับเชิญไปที่เพิร์ธเพื่อคุยเรื่องงานรับปริญญา
แต่พอผมเข้าบ้าน ผมเจอแค่ลูกสาว
ส่วนอดีตภรรยาเฉินเป่ยเหวินไม่อยู่บ้าน
ตอนนั้นผมถามว่า เฉินเป่ยเหวินไปไหน
ลูกก็บอกว่า ลูกแอบติดต่อกับผม และถูกอดีตภรรยาจับได้
ทำให้แม่ลูกทะเลาะกันและขว้างปาสิ่งของใส่กัน
ในชั่วขณะที่ทำอะไรไม่ถูก ลูกหยิบกล่องใส่เอกสารบนโต๊ะ ตีไปที่ศีรษะของแม่
เฉินไปเหวินได้รับบาดเจ็บและนอนอยู่บนเตียง
วันต่อมาก็เสียชีวิต
ว่านอันผิงพูดต่อว่า ตอนนั้นผมก็สับสนมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้
หลังจากนั้นตามคำบอกของลูก ผมก็เจอร่างของอดีตภรรยาในถังขยะ
ผมสงสารลูกสาวมาก
เขากำลังจะเรียนจบ ยังมีอนาคตรออยู่ข้างหน้า
ผมไม่อยากให้ลูกติดคุก ดังนั้นผมจึงไม่แจ้งตำรวจ และเก็บเป็นความลับ
จากนั้นผมปรึกษากับลูกสาว และเราช่วยกันใช้จักรยานขนย้ายร่างของเฉินไปเหวินไปทิ้งที่แม่น้ำสวอน
เราสองพ่อลูกทำความสะอาดที่เกิดเหตุและหลักฐานในบ้านอย่างระมัดระวัง และแต่งเรื่องว่าเฉินไปเหวินขึ้นรถของผู้ชายชาวเอเชียไปเที่ยวที่ยุโรป
เพื่อเบี่ยงเบนการสืบสวน ผมทำทุกอย่างเพื่อลูก
แต่ไม่คิดเลยว่า ลูกจะโยนความผิดให้ผม
เธอเป็นนักแสดงที่เก่งจริง ๆ
เรื่องราวของทั้งสองพ่อลูกล้วนสมเหตุสมผล กระชับทำให้ตำรวจปวดหัวมาก
หลังจากหารือกันสี่วัน คณะลูกขุนก็ได้ข้อสรุป พวกเขาเชื่อคำให้การของลูกสาวว่าหนออี้ถิง
ผู้พิพากษาโจเซฟ แมกกราฟตัดสินว่าว่านอันผิงเป็นผู้ที่มีแรงจูงใจมากที่สุด
เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานก่อเหตุร้ายแรง ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต และต้องรับโทษอย่างน้อย ยี่สิบ ปี จึงจะมีสิทธิ์ได้รับการลดหย่อนโทษ
ในขณะที่ว่านอี้ถิงถูกตัดสินว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เนื่องจากช่วยทำลายหลักฐานและโกหก
เธอถูกตัดสินจำคุก สี่ ปี สิบ เดือน
เมื่อศาลอ่านคำพิพากษา ว่านอันผิงกลับนิ่งเฉย โดยไม่แสดงอารมณ์ใด ๆ ในขณะที่ว่านอี้ถิงร้องไห้หนักมาก
การที่ผู้พิพากษาเชื่อคำให้การของลูกสาวก็ไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผล เพื่อนร่วมชั้นของว่านอี้ถิง บอกว่าเธอเป็นคนที่มีความรัก และความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่ ก็ไม่ได้ตึงเครียดอย่างที่ทุกคนคิด
ในทางกลับกัน ฝั่งของว่านอันผิง หลังเกิดเหตุ เขายังคงเฉยเมย ไร้ความรู้สึก และไปทำงานตามปกติ
แถมยังมาร่วมงานรับปริญญาของลูกอย่างมีความสุข
เขาใช้ความไว้วางใจของลูกเพื่อวางแผนคำให้การเท็จอย่างรอบคอบ เพื่อปกปิดความจริงโดยไม่มีความสำนึกผิด
คดีการเสียชีวิตของผู้หญิงในแม่น้ำสวอนก็ได้ปิดฉากลง
แต่ข้อสงสัยที่ทิ้งไว้ให้ผู้ติดตามก็ยังคงอยู่
ว่านอันผิงเป็นคนลงมือจริงหรือไม่
หรือยังมีอะไรที่ยังไม่ถูกค้นพบ
เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์คลิป และสนับสนุนพวกเราด้วยการกดติดตามช่องด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
สวัสดีและเจอกันใหม่